สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค5 ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เพื่อนๆที่มีปัญหาไต เบาหวาน คอเลสเตอรอล ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มเลยครับ ขับของเสียล้างสารพิษ โดยเฉพาะผู้สูงอายุจะแข็งแรง ยิ่งดื่มยิ่งสุขภาพดีกับชาพระจันทร์ยิ้ม สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกันคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ทีมซือไหลเคอร์สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ที่ลานประมูลได้ 10 เกมติดต่อกัน จึงได้รับสถานะขุนนาง ในการต่อสู้ครั้งนี้ ถังซานได้ไว้ชีวิตนักดาบสิงโตพยัคฆ์ผู้ที่มีสองสายเลือด และที่สำคัญยังเป็นสองสายเลือดสีทอง 10 วันต่อมาหลังจากการต่อสู้ได้จบลง นักดาบสิงโตพยัคฆ์ถูกพาตัวมาหาถังซาน ถังซานก็บอกว่าจะช่วยรวมสองสายเลือดให้กับทุกคนในเผ่า นักดาบสิงโตพยัคฆ์ที่ได้ยินก็ถึงกับตกใจ เพราะรู้ดีว่าสิ่งนี้แม้แต่จักรพรรดิอสูรก็ไม่สามารถทำได้ จึงบอกไปว่ายินดีจะเป็นทาสรับใช้ของถังซาน แต่ก็ถูกปฏิเสธ เพราะสิ่งที่ถังซานต้องการคือพันธมิตร จากนั้นบอกให้นักดาบสิงโตพยัคฆ์เดินตามหลังมา หลังเข้ามาภายในห้อง ห้องที่ดูธรรมดา แต่เมื่อนักดาบสิงโตพยัคฆ์ก้าวเท้าเข้ามา ก็รู้สึกได้ถึงความผันผวนของพลังบางอย่าง ถังซานโบกมือขึ้น ก็มีแสงสว่างวาบขึ้นอยู่ในมือ วินาทีต่อมาฉากประหลาดก็เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า จากนั้นออร่าของทั้งคู่ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย นักดาบสิงโตพยัคฆ์รู้สึกตัวอีกทีก็มายืนอยู่บนเนินเขา โดยมีถังซานอยู่ข้างๆ ก็อดไม่ได้ที่จะถามด้วยความแปลกใจว่าเจ้าทำได้อย่างไร ถังซานกล่าวอย่างเป็นธรรมชาติว่ามันเป็นแค่วงเวทเคลื่อนที่ในพริบตาระยะกลาง แล้วคนของเจ้าอยู่ที่ไหน นักดาบสิงโตพยัคฆ์ตอบว่าเผ่าของพวกเราอาศัยอยู่นอกเมืองเคอรีไปทางทิศตะวันตก ถังซานก็เอ่ยว่างานก็นำทางข้าไป ในแง่หนึ่งเผ่าสิงโตพยัคฆ์ที่เกิดมาจากระหว่างเผ่าสิงโตกับเผ่าพยัคฆ์ซึ่งเป็นความรักที่ไม่ได้รับการยอมรับ ดังนั้นเมื่อให้กำเนิดทายาทก็จะถูกขับไล่ออกมาจากเผ่า ที่โหดร้ายไปกว่านั้นคือลูกที่เกิดมามีเพียง 2% ที่มีโอกาสรอดชีวิต แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อโตเต็มวัยก็ต้องตายอยู่ดี เพราะพลังสองสายเลือดที่แข็งแกร่งในร่างกายจะทำให้ชีพจรระเบิด มีเพียงคนที่แข็งแกร่งจึงจะอยู่รอด นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกมันมีจำนวนน้อยมาก แหล่งที่อยู่อาศัยของเผ่าสิงโตพยัคฆ์ตั้งอยู่บนภูเขา อยู่ห่างจากเมืองเคอหลี่ประมาณ100 ไมล์ แม้ว่าเผ่าสิงโตพยัคฆ์จะไม่มีขุมกำลังที่อยู่ในระดับพระเจ้า แต่หากมีใครบุกรุกอาณาเขต พวกมันก็พร้อมที่จะสู้จนตัวตาย ยิ่งไปกว่านั้น แม้ว่าพวกมันจะถูกขับไล่ออกมาจากเผ่าสิงโตและเผ่าพยัคฆ์ แต่พวกมันก็มีสายเลือดของสองเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลัง จึงไม่มีใครกล้าที่จะเสี่ยงลุกลานเข้าไป ในตอนนี้ถังซานและนักดาบสิงโตพยัคฆ์ต่างเร่งรีบในการเดินทาง จนมาถึงบนยอดเขา ก็มองเห็นหมู่บ้านที่สร้างด้วยหินจากระยะไกล นักดาบสิงโตพยัคฆ์อดไม่ได้ที่จะคำรามขึ้นไปบนท้องฟ้า เพราะมันไม่ได้กลับมาที่นี่หลายวันแล้ว เพียงไม่นานก็มีสิงโตพยัคฆ์3ตัวออกมาจากหมู่บ้าน ทุกตัวล้วนดูแข็งแกร่ง ตรงมาที่นี่ราวกับดาวตกที่พุ่งไล่ล่าดวงจันทร์ หลังจากมาถึงก็บอกว่าภรรยาของนักดาบสิงโตพยัคฆ์เริ่มจะไม่ไหวแล้ว ตอนนี้มีเลือดไหลออกมา พลังสายเลือดปะทุขึ้นมา เกรงว่าอาจอยู่ได้อีกไม่นาน จึงอยากให้นักดาบสิงโตพยัคฆ์รีบกลับไปดู ขณะที่กำลังจะจากไป ถังซานก็ห้ามเอาไว้ก่อนโดยบอกว่า หากนักดาบสิงโตพยัคฆ์ไปปรากฏตัวต่อหน้าภรรยา จะทำให้นางรู้สึกสบายใจ แล้วอาจจากไปได้ ถังซานก็ยังบอกอีกว่า เขามีวิธีช่วย หลังจากนั้นไม่นานก็มาถึงยังที่อยู่ของเผ่าสิงโตพยัคฆ์ ขณะที่นักดาบสิงโตพยัคฆ์กำลังจะเดินเข้าไป ก็นึกถึงคำพูดของถังซานขึ้นมาได้ แล้วหยุดฝีเท้า มองมาที่ถังซานด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง ถังซานเดินตามหลังสิงโตพยัคฆ์3ตัวเข้าไปในห้อง ภายในห้องมีเตียงขนาดใหญ่ ที่ด้านบนมีร่างขนาดใหญ่นอนอยู่ มีขนคล้ายพยัคฆ์แต่มีหัวคล้ายสิงโต กำลังนอนอยู่ด้วยพลังชีวิตที่อ่อนแอ หายใจแผ่วเบา หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ สิงโตพยัคฆ์ตัวเมียที่นอนอยู่บนเตียงก็เอ่ยว่า แล้วพี่ใหญ่ล่ะเขาอยู่ที่ไหน ถังซานก็พูดขึ้นว่า สวัสดีข้าคือหมอที่นักดาบสิงโตพยัคฆ์ให้มารักษาอาการป่วยของเจ้า อดทนอีกหน่อย ไม่นานเขาก็จะกลับมา พูดจบก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แล้วนั่งลงบนเตียง ใช้มือขวาสัมผัสที่คอของสิงโตพยัคฆ์ตัวเมียที่นอนอยู่บนเตียง ด้วยพลังจิตของถังซานก็รับรู้ได้ถึงพลังของสองสายเลือดที่ต่อต้านกัน หากสิ่งนี้เกิดขึ้นในร่างกายของมนุษย์ เกรงว่าคงตายไปนานแล้ว จึงไม่แปลกใจเลยที่นักดาบสิงโตพยัคฆ์ต้องไปต่อสู้ที่ลานประมูล เพื่อหาเงินมาซื้อยาอายุวัฒนะมารักษาภรรยา จนสามารถยื้อมาได้ถึงทุกวันนี้ จากนั้นถังซานค่อยๆถ่ายทอดพลังเสียนเทียนเข้าสู่ร่างกายของอีกฝ่ายอย่างช้าๆ สิงโตพยัคฆ์ตัวเมียก็รู้สึกได้ทันทีว่าทั่วทั้งร่างกายดูเหมือนจะอบอุ่นขึ้น หัวใจก็เต้นเป็นจังหวะมากกว่าเดิม อันที่จริงในการต่อสู้เกมที่ 10 ถังซานได้สัมผัสร่างกายของนักดาบสิงโตพยัคฆ์แล้วดูดกลืนพลังสายเลือดของอีกฝ่ายทำให้เขามีความเข้าใจในสายเลือดของเผ่าสิงโตพยัคฆ์มากขึ้น แต่ก็ยังมีหลายจุดที่ยังไม่เข้าใจ จึงลองใช้พลังสายเลือดที่ดูดกลืนในตอนนั้น หลอมรวมเข้ากับพลังสายเลือดของสิงโตพยัคฆ์ตัวเมีย โดยอยู่ภายใต้การควบคุมของพลังเสียนเทียน ก็ก่อให้เกิดพลังสายเลือดใหม่ขึ้นกลายเป็นสายเลือดที่เปล่งประกายแวววาวราวกับทองคำขาว ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากประกายทองเจิดจ้าก่อนหน้านี้ แต่ถึงอย่างนั้นในการหลอมรวมสายเลือดก็ต้องใช้พลังเป็นจำนวนมาก ถังซานในตอนนี้มั่นใจแล้วว่าวิธีการของเขาใช้กับเผ่าสิงโตพยัคฆ์ได้ผล จึงยังคงถ่ายทอดพลังแสงเทียนอย่างต่อเนื่อง แล้วเอ่ยบอกสิงโตพยัคฆ์3ตัวที่อยู่ข้างๆว่าใครมีสายเลือดเดียวกับนางบ้าง ทั้งสามหันมามองหน้ากัน และสิงโตพยัคฆ์ตัวเล็กสุดก็พูดขึ้นว่าข้าเป็นน้องชายของนางใช้ได้ไหม ถังซานตอบว่าได้ ข้าจะถ่ายทอดเลือดของเจ้าเข้าสู่ร่างกายของนาง จากนั้นถังซานควบแน่นธาตุลมจนกลายเป็นคมมีดวายุ แล้วกรีดไปที่แขนของสิงโตพยัคฆ์ตัวนี้ ทันทีที่เลือดสีแดงทองไหลออกมา ก็ถูกห่อหุ้มด้วยเขตแดนธาตุลมของถังซาน แล้วเคลื่อนที่ซึมผ่านไปตามรูขุมขนของสิงโตพยัคฆ์ตัวเมีย ที่ด้านหน้าประตูห้อง หัวที่ใหญ่โตครึ่งหนึ่งของนักดาบสิงโตพยัคฆ์โผล่เข้ามาอย่างเงียบๆ สัมผัสได้ว่าลมหายใจของภรรยาตัวเองดีขึ้นมาก แล้วคิดว่านี่มันเป็นพลังแบบไหนกัน ขณะที่ต้องการจะเดินไปหาคนรัก ก็จำคำพูดของถังซานขึ้นมาได้ แล้วไม่เดินเข้าไป ครึ่งชั่วโมงต่อมา สิงโตพยัคฆ์ตัวที่ให้เลือดก็เริ่มอ่อนแอลง เนื่องจากสูญเสียเลือดเป็นจำนวนมาก ถังซานจึงหยุดการถ่ายเลือด แล้วถอนหายใจด้วยความโล่งอก ค่อยๆปิดการใช้งานวิชาเสียนเทียน ส่วนสิงโตพยัคฆ์ตัวเมียก็นอนหลับไป สิงโตพยัคฆ์อีก2ตัวไม่ได้ถูกเจาะเลือด หัวใหญ่ของทั้ง3ตัวต่างมารวมตัวกัน แล้วจ้องมองมาที่ถังซาน สายตาเต็มไปด้วยความหวัง ถังซานพูดขึ้นว่า นางไม่เป็นอะไรมากแล้ว แต่ยังต้องการพลังชีวิตเข้ามาเพิ่ม เจ้าเข้ามาได้ นักดาบสิงโตพยัคฆ์เมื่อได้ยินแบบนี้ ก็รีบเดินตรงเข้ามาทันที ใช้มือสัมผัสที่หน้าผากของภรรยา สัมผัสได้ถึงลมหายใจที่เสถียรมาก แม้ว่าพลังสายเลือดจะอ่อนแอก็ตาม แล้วเอ่ยขึ้นว่า ข้าไม่รู้ว่าจะตอบแทนเจ้าอย่างไรดี ข้าจะเป็นข้ารับใช้ของเจ้านับจากวันนี้ ขณะที่พูดก็กำลังจะคุกเข่า แต่ถูกถังซานห้ามไว้ก่อน แล้วบอกว่า ข้าต้องการพันธมิตร ไม่ใช่ต้องการข้ารับใช้ ยิ่งไปกว่านั้น สิงโตพยัคฆ์เป็นสายเลือดระดับสูง ไม่ควรเป็นข้ารับใช้ นักดาบสิงโตพยัคฆ์เอ่ยว่า วิธีการที่เจ้าใช้ออกมา สามารถใช้กับทุกคนได้หรือไม่ ถังซานตอบว่าในทางทฤษฎีเป็นไปได้ แต่ก็มีข้อจำกัดบางอย่าง อย่างแรกคือต้องเป็นผู้ใหญ่ เพราะในกระบวนการหลอมรวมสายเลือด เลือดทั้งหมดจะถูกทำให้บริสุทธิ์ ซึ่งต้องใช้พลังเป็นจำนวนมาก ดังนั้นร่างกายที่แข็งแกร่งจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ หลังจากทำสำเร็จพลังสายเลือดจะลดลงเหลือเพียง 30% หรืออาจน้อยกว่านี้ หากเป็นคนที่อายุยังน้อย ควรมีญาติที่เป็นสายเลือดเดียวกันอยู่ข้างๆ และเตรียมพร้อมทุกขณะสำหรับการถ่ายเลือด นักดาบสิงโตพยัคฆ์เอ่ยถามต่อว่า หลังจากการหลอมรวมสายเลือด พวกเรายังสามารถฝึกฝนต่อไปได้อีกหรือไม่ ถังซานตอบว่า ตามทฤษฎี หลังจากได้รับการแก้ไขทั้งหมด ระดับการฝึกฝนจะลดลง แต่ข้าก็มั่นใจว่าจะสามารถแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม หลังจากการหลอมรวมพลังสายเลือด สายเลือดใหม่ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นสายเลือดระดับหนึ่งอย่างแท้จริง นักดาบสิงโตพยัคฆ์พูดว่า งั้นรอข้าก่อน ข้าจะไปเชิญผู้อาวุโสของเผ่ามาที่นี่ พูดจบก็หันหลังรีบเดินออกไปทันที ถังซานยิ้มเล็กน้อยแล้วนั่งสมาธิอยู่บนม้านั่งหิน เพื่อฟื้นฟูพลังที่ใช้ออกไปก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นไม่นาน นักดาบสิงโตพยัคฆ์ก็มาพร้อมกับสิงโตพยัคฆ์อีกตัวที่ดูมีอายุมาก แต่ร่างกายก็ยังดูแข็งแรง ถังซานลืมตาแล้วลุกขึ้นยืน นักดาบสิงโตพยัคฆ์รีบพูดขึ้นว่า ผู้อาวุโส นี่คือมนุษย์ที่ข้ากำลังพูดถึง ชื่อของเขาคืออาโซรา ผู้อาวุโสของเผ่าสิงโตพยัคฆ์มองมาที่ถังซานอย่างรวดเร็ว สายตาของเขาสั่นไหวแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร แล้วรีบเดินตรงมาที่ข้างเตียง ตรวจสอบอาการของสิงโตพยัคฆ์ตัวเมีย ดวงตาของผู้อาวุโสค่อยๆเปลี่ยนไป ความสงบก่อนหน้านี้กลายเป็นความตกใจสุดขีด รีบหันมองมาทางถังซาน พร้อมเอ่ยถามโดยไม่รู้ตัวว่า เจ้าทำได้ ในขณะที่จักรพรรดิอสูรยังทำไม่ได้ ถังซานก็กล่าวว่า สวัสดีผู้อาวุโส นี่คือวิธีการของข้า แต่ข้าก็ไม่สามารถบอกรายละเอียดได้ ผู้อาวุโสของเผ่าสิงโตพยัคฆ์กระพริบตา แล้วบอกว่า ข้าได้ยินแมวตัวใหญ่เล่าให้ฟังว่า เจ้าอยากเป็นพันธมิตรกับพวกเราใช่ไหม แมวตัวใหญ่คือชื่อของนักดาบสิงโตพยัคฆ์ ถังซานก็ตอบว่า ถูกต้อง ข้าสามารถแก้ไขปัญหาสายเลือดคนของท่านได้ จึงอยากสร้างพันธมิตรกัน เพื่อคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ผู้อาวุโสสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่า เจ้าไม่กลัวหรือว่าข้าจะกักเจ้าอยู่ที่นี่ แล้วเค้นเอาวิธีการรักษาออกมา นักดาบสิงโตพยัคฆ์เป็นกังวล ก็อดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นว่า ผู้อาวุโส เขาเป็นผู้มีพระคุณ เขาได้ช่วยลูกแมวเอาไว้ ผู้อาวุโสจ้องมองมาที่นักดาบสิงโตพยัคฆ์ก็รีบหุบปากทันที ถังซานก็กล่าวว่าข้ากล้ามาที่นี่ย่อมไม่กลัวเป็นธรรมดา อย่างแรกวิธีการของข้าไม่สามารถทำซ้ำหรือลอกเลียนแบบได้ อย่างที่สองข้าเกรงว่าคงไม่มีใครสามารถรั้งตัวข้าเอาไว้ได้ ข้าเอาชนะนักดาบสิงโตพยัคฆ์คนที่แข็งแกร่งที่สุดในเผ่าได้ ย่อมเอาชนะคนอื่นๆได้ ยิ่งไปกว่านั้นข้ามาด้วยความจริงใจ ดวงตาของผู้อาวุโสค่อยๆสงบลง แล้วบอกว่าเจ้าคือปราชญ์ของมวลมนุษยชาติ ถังซานกล่าวว่าคำว่าปราชญ์ข้าคงไม่กล้ารับไว้ ข้าเพียงต้องการให้มนุษย์อยู่รอดได้มากขึ้น ไม่ต้องทำงานหนักและไม่ต้องเป็นทาสอีกต่อไป ผู้อาวุโสสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วถามว่าเจ้าสามารถหลอมรวมสายเลือดให้กับทุกคนในเผ่าของข้าได้จริงๆใช่ไหม ถ้าเป็นเช่นนั้นก็บอกเงื่อนไขของเจ้าออกมา ถังซานตอบว่าข้าทำได้ แต่อาจต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง สิ่งที่ข้าหวังคือในอนาคตพวกท่านจะต่อสู้เพื่อมวลมนุษยชาติ และยืนหยัดเคียงข้างพวกเรา ผู้อาวุโสส่ายหัวอย่างเงียบๆและบอกว่าแม้มนุษย์จะอ่อนแอแต่ก็มีจำนวนมาก มันจึงเป็นไปไม่ได้ที่ข้าจะขอให้คนของตัวเองต่อสู้เพื่อมนุษย์ทุกคน พวกเรามีจำนวนน้อยมาก จนแทบจะสูญพันธุ์ ข้าจึงไม่สามารถเสี่ยงกับเรื่องนี้ได้ ยิ่งไปกว่านั้น เผ่าของข้าก็ไม่แข็งแรง แต่เมื่อพูดมาถึงจุดนี้ ดวงตาก็เป็นประกาย แล้วพูดต่อว่า แต่พวกเราก็สามารถต่อสู้เพื่อเจ้า เฉพาะเจ้า ขอเพียงเจ้าเอ่ยปาก นักรบของพวกเราจะไปหาเจ้าทันที แต่ก่อนอื่นข้าก็ต้องการเห็นตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จมากกว่านี้ รวมถึงข้าจะตรวจสอบด้วยว่าสายเลือดใหม่ที่เกิดขึ้นจะทำให้พวกเราแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างแท้จริง ถังซานก็กล่าวว่าย่อมได้ อีกไม่นานข้าจะเดินทางไปยังราชสำนัก ดังนั้นในการหลอมรวมสายเลือดสำหรับคนกลุ่มแรกขอเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเผ่า ผู้อาวุโสพยักหน้าแล้วกล่าวว่าไม่มีปัญหาข้าจะจัดการให้ ถังซานพยักหน้าแล้วบอกว่าข้ามีสถานที่แห่งหนึ่งเต็มไปด้วยพลังชีวิตจำนวนมาก ซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับเผ่าของท่าน ถ้าต้องการข้าจะพาไปที่นั่น นอกเหนือจากนี้หลังจากหลอมรวมสายเลือดเสร็จระดับการฝึกฝนจะลดลงอย่างมาก ดังนั้นพลังชีวิตจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ผู้อาวุโสลังเลอยู่ครู่หนึ่งและกำลังจะพูด ถังซานก็พูดต่อว่า ก่อนที่ข้าจะพาพวกท่านไปที่นั่น และก่อนที่จะหลอมรวมสายเลือดให้กับทุกคน พวกเราต้องทำสัญญาผูกมัดกันก่อน นั่นคือคำสาบานเลือด วิธีนี้จะทำให้เราไว้ใจกันมากขึ้น เมื่อได้ยินสิ่งที่ถังซานพูด ผู้อาวุโสก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก แล้วเอ่ยว่าตกลง คำสาบานเลือดถือว่าเป็นคำสาบานสูงสุดบนดินแดนภูตอสูร หากผิดคำสาบาน แม้แต่จักรพรรดิอสูรก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ อันที่จริงเผ่าสิงโตพยัคฆ์อยู่เหลือประมาณ200ตัวใกล้จะสูญพันธุ์หรืออาจจะสูญพันธุ์ได้ทุกเมื่อดังนั้นการที่ถังซานเสนอจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้จึงเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายแม้ผู้อาวุโสจะสงสัยอยู่บ้างแต่ก็ต้องคว้าเอาไว้ก่อน สำหรับเหตุผลที่ถังซานถามนักดาบสิงโตพยัคฆ์ก่อนหน้านี้ว่าคนในเผ่ามีจำนวนเท่าไหร่จึงทำให้เขากล้าสื่อสารตรงไปตรงมาเพราะเชื่อว่าอีกฝ่ายย่อมไม่มีทางเลือก หลังจากนั้นทั้งคู่มาที่ลานแท่นบูชาที่อยู่กลางหมู่บ้านแท่นบูชาแห่งนี้เรียบง่ายมากประกอบด้วยกระดูกสัตว์มากมายถังซานสังเกตอย่างระมัดระวังโชคดีที่ไม่มีกระดูกมนุษย์ไม่เช่นนั้นสัญญาอาจสิ้นสุดลงก็เป็นไปได้ เผ่าสิงโตพยัคฆ์ไม่กินมนุษย์เหตุผลนั้นง่ายมากเพราะเนื้อและเลือดของมนุษย์อ่อนแอเกินกว่าที่จะเป็นอาหารของพวกมัน หลังจากพร้อมแล้วผู้อาวุโสก็พูดขึ้นว่าข้าคือผู้อาวุโสของเผ่าสิงโตพยัคฆ์วันนี้ขอสาบานกับอาโซราแห่งเผ่ามนุษย์พูดจบก็ใช้กรงเล็บกรีดลงมาที่ขาซ้ายของตัวเองมีเลือดพุ่งออกมาเคลื่อนที่ตรงไปยังแท่นบูชา ถังซานพูดอย่างหนักแน่นว่าข้าชื่ออาโซราขอสาบานเลือดกับผู้อาวุโสของเผ่าสิงโตพยัคฆ์ในขณะที่พูดก็มีเลือดพุ่งออกมาเคลื่อนที่ตรงไปยังแท่นบูชา ผู้อาวุโสเอ่ยต่อว่าวันนี้อาโซรายินดีช่วยแก้ปัญหาให้กับเผ่าของข้าเผ่าของข้าจะเป็นพันธมิตรกับเขาคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันหากใครคิดทำร้ายอาโซราพวกเราจะปกป้องและต่อสู้เพื่อเขาไม่ทรยศหักหลังและอาโซราจะต้องแก้ปัญหาเหล่านี้ให้กับพวกเราทุกคนอย่างสมบูรณ์รวมถึงไม่ทรยศพวกเราถังซานเองก็พูดซ้ำคำพูดของผู้อาวุโสของเผ่าสิงโตพยัคฆ์จากนั้นเลือดของทั้งคู่ก็ผสมรวมเข้าด้วยกันแล้วเลือดก็เคลื่อนที่ออกมาจากแท่นบูชาเคลื่อนที่เข้าหาทั้งสองคน ชื่อนั้นไม่สำคัญแม้ว่าถังซานจะใช้ชื่อว่าอาโซราแต่เขาก็ไม่สามารถผิดคำสาบานได้เพราะเขาได้สาบานด้วยเลือดของตัวเอง เลือดค่อยๆผสานรวมเข้ากับร่างของทั้งสองฝ่ายอย่างช้าๆกลายเป็นรอยประทับคำสาบานเลือด ถังซานจ้องมองไปยังเมืองขึ้นหลี่ที่อยู่ห่างออกไปไกลโดยไม่รู้ตัวพึมพำออกมาว่าเหมยกงจือเจ้าสบายดีไหมข้าได้เตรียมของขวัญให้เจ้าอีกแล้ว คำสาบานเลือดระหว่างทั้งสองฝ่ายได้เสร็จสิ้นลงนับจากนี้เผ่าสิงโตพยัคฆ์กับถังซานเป็นพันธมิตรกันอย่างแท้จริงจากนั้นผู้อาวุโสก็บอกข้อมูลของเผ่าให้ถังซานฟัง มีสมาชิกทั้งหมด 232 คน มากกว่า 60% เป็นคนแก่ คนอ่อนแอ คนป่วย และคนพิการ คนที่ต่อสู้ได้มี 70 คน ซึ่งนับรวมทั้งชายและหญิง นักดาบสิงโตพยัคฆ์แข็งแกร่งที่สุดในเผ่าเข้าไปต่อสู้ที่ลานประมูลเพื่อหาเงินมาช่วยคนในเผ่าให้อยู่รอด สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเผ่าสิงโตพยัคฆ์คือ พวกเขาไม่รู้ตัวเองว่าเป็นสิงโต และก็ไม่รู้ตัวเองว่าเป็นพยัคฆ์แต่ทั้งพยัคฆ์และสิงโตต่างเป็นเผ่าแมว จึงตั้งชื่อตัวเองว่าแมว ใช้เวลาเพียงครึ่งเดือน ถังซานที่เป็นมนุษย์ก็ได้รับการยอมรับจากเผ่าสิงโตพยัคฆ์เป็นไปตามที่นักดาบสิงโตพยัคฆ์แมวตัวใหญ่ได้บอกไว้ ตอนนี้ถังซานได้กลายเป็นผู้กอบกู้ของเผ่าสิงโตพยัคฆ์ ในระหว่างนี้ถังซานได้พาผู้อาวุโสของเผ่าสิงโตพยัคฆ์และแมวตัวใหญ่มาที่หุบเขาสีทอง เพื่อให้พวกเขาได้สัมผัสพลังชีวิต เมื่อไปถึงแน่นอนว่าทั้งคู่ย่อมตกใจ แต่ถึงอย่างนั้นผู้อาวุโสของเผ่าสิงโตพยัคฆ์ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะย้ายทุกคนไปอยู่ที่นั่น เพราะหากหายตัวไปอย่างกระทันหันย่อมก่อให้เกิดความสงสัยต่อเผ่าสิงโตและเผ่าพยัคฆ์ที่มักคอยส่งคนมาตรวจสอบจำนวนคน จึงทยอยส่งคนที่ผ่านการหลอมรวมสายเลือดไปฝึกฝนอยู่ที่หุบเขาสีทอง ต่อมาก็พบว่าที่นี่ช่วยฟื้นฟูพลังได้อย่างรวดเร็ว ในเวลานี้ถังซานกับนักดาบสิงโตพยัคฆ์มายืนอยู่บนยอดเขา วันนี้นักดาบสิงโตพยัคฆ์ดูเหมือนจะเงียบกว่าปกติ ถังซานก็เอ่ยว่าเป็นอะไรไป ลูกแมวของเจ้าใกล้จะหายดีแล้ว ไม่ต้องเป็นกังวล นักดาบสิงโตพยัคฆ์ตอบว่าข้ารู้ นางบอกว่าแม้ว่าระดับการฝึกฝนจะลดลงมาก แต่ก็ฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว อาจใช้เวลาครึ่งปีก็กลับคืนสู่ระดับเดิมได้ ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากหลอมรวมสายเลือด ก็ยิ่งทำให้แข็งแกร่งมากขึ้น ขอบใจเจ้ามากหากไม่มีเจ้า เมียของข้าคงไม่มีชีวิตมาถึงวันนี้ ถังซานยิ้มและพูดว่า แล้วทำไมข้าถึงเห็นเจ้าดูไม่ค่อยมีความสุขเลย แมวตัวใหญ่ยิ้มอย่างขมขื่นแล้วบอกว่า ช่วงนี้ข้าลังเลนิดหน่อย อันที่จริงข้า ถังซานก็พูดขึ้นว่า ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ อีกไม่นานข้าจะเดินทางไปที่ราชสำนัก เจ้าคงอยากติดตามข้าไปด้วย เพื่อต้องการปกป้องข้า แต่เจ้าเองก็เป็นกังวลว่าคนในเผ่าที่ยังอ่อนแอ หลังจากหลอมรวมสายเลือด ข้าพูดถูกต้องไหม แมวตัวใหญ่หน้าแดงเกาหัวแล้วบอกว่า ถูกต้อง ก็แค่ความคิดเล็กน้อย ถังซานกล่าวว่าพรุ่งนี้ข้าจะช่วยหลอมรวมพลังให้กับเจ้า จากนั้นเจ้าก็ไปฝึกฝนอยู่ที่หุบเขาสีทอง เพราะที่นั่นจะเป็นประโยชน์ในการฟื้นฟูพลังกลับมา ข้าไม่รู้ว่าคราวนี้จะไปนานแค่ไหน หากพูดตามตรงก็ถือว่าล่าช้ากว่าที่ข้าตั้งใจเอาไว้ แมวตัวใหญ่พูดว่าไปที่ราชสำนัก เจ้าต้องตกเป็นเป้าหมายและอันตรายมาก ข้าควรไปปกป้องเจ้า เคียงบ่าเคียงไหล่เจ้า นี่คือคำมั่นสัญญาของเราที่มีต่อเจ้า ถังซานโบกมือแล้วพูดว่า ข้ากล้าที่จะไปย่อมมีความมั่นใจในระดับหนึ่งในการดูแลตัวเอง เจ้าวางใจได้ แต่ปัญหาของเจ้าต้องได้รับการแก้ไขโดยเร็วที่สุด ตอนนี้เจ้าอยู่จุดสูงสุดของระดับ9 หลังจากหลอมรวมสายเลือด ตามการประเมินของข้า ระดับของเจ้าจะลดลงประมาณ 30-40% ซึ่งน่าจะอยู่ระดับ 6 ถึงระดับ 7 หากไม่มีอะไรแล้วเจ้าก็กลับไปพักผ่อนเถอะ ข้าก็จะกลับแล้วเหมือนกัน อีกประมาณ1อาทิตย์ ข้าจะออกเดินทางไปยังราชสำนัก ก่อนจะไป ข้าจะช่วยหลอมรวมสายเลือดของคนอื่นๆให้ได้มากที่สุด ถังซานกล่าวอำลานักดาบสิงโตพยัคฆ์แล้วเปิดใช้งานวงเวทเคลื่อนที่ในพริบตา ก็มาปรากฏตัวขึ้นอยู่ในบ้านพักของตัวเอง ยังมีสิ่งสำคัญที่เขาต้องทำในวันนี้ เขากำลังจะเดินทางไปยังราชสำนัก ดังนั้นต้องเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเองมากขึ้นไปอีก ถูกต้อง วันนี้เขาพร้อมแล้วสำหรับการรวมพลังสายเลือดสิงโตพยัคฆ์ ในแต่ละวันที่ผ่านมา เขาได้หลอมรวมสายเลือดให้กับสมาชิกในเผ่าของสิงโตพยัคฆ์ ในขณะเดียวกันก็ได้ดูดกลืนพลังสายเลือดของแต่ละคนมาด้วย เพียงนิดเดียว โดยสะสมเพิ่มขึ้นวันละนิด จนมั่นใจว่าหลังจากรวมสายเลือดนี้สำเร็จ รอยประทับสิงโตพยัคฆ์จะอยู่ระดับ 8 ถังซานกลับมาถึงที่บ้านพักในช่วงกลางคืน ก็มองสำรวจรอบๆ ฟังเสียงลมหายใจของเหล่าเพื่อนๆ ที่ต่างกำลังนั่งทำสมาธิ จากนั้นเขาก็นั่งขัดสมาธิทำสมาธิอยู่บนเตียง โคจรพลังเสียงเทียนไปทั่วทั้งร่างกาย ที่จุดตันเทียน ซึ่งเป็นบริเวณเก็บรอยประทับ ในเวลานี้แต่ละรอยประทับต่างมีแสงสว่างไสวเป็นประกายออกมา ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดรับชมผู้ที่ใช้ดีเห็นผลได้ จากท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เพื่อประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพ
สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายค่ะ รวมถึงร่างกายอ่อนเพลียนะคะ แล้วก็รู้สึกไม่สดชื่นเหมือนที่เคยเนี่ย วันนี้โบมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะ ชาพระจันทร์ยิ้มค่ะ เป็นชาสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ ที่ช่วยล้างสารพิษที่สะสมนะคะ ในร่างกายของเราเลยค่ะ แล้วก็ยังช่วยนะคะ ปรับสมดุลนะคะ ระบบภายในของเราทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ลดภาระการทำงานของไต แล้วก็ที่สำคัญยังล้างขับนะคะของเสียในเลือดของเราอีกด้วยค่ะนะคะ แล้วก็วิธีการดื่มนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็นะคะจะบอกก่อนว่าชาพระจันทร์ยิ้มนะคะเขาออกแบบมาในเรื่องของการแบบเก็บอย่างเงี้ยดีมากๆเลย เพราะว่าซองถุงซองเป็นซิปนะคะ วิธีการชงก็ง่ายมากๆ แกะออกมานะคะ จะเป็นซองแบบนี้นะคะ เราก็ใส่ลงไปในแก้วนะคะ น้ำประมาณ1แก้วเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เราก็ใส่น้ำร้อนนะคะ1แก้ว นะคะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้นะคะ 1-2 นาทีก็ดื่มได้แล้วค่ะนะคะ แล้วก็โบดื่มเป็นประจำเลยนะคะ ก็ตั้งแต่ตื่นเช้ามาท้องว่างๆค่ะ ก็ชงดื่มเลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถนะคะจิบระหว่างวันในตอนท้องว่างๆได้ด้วย ที่สำคัญเลยนะคะ บอกเลยคนที่มีปัญหา นะคะหรือมีโรคเกี่ยวกับเป็นเบาหวานความดันนะคะหรือเป็นคอเลสเตอรอลเนี่ยก็อยากแนะนำนะคะให้ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มเลยเพราะว่านะคะชาพระจันทร์ยิ้มเนี่ยช่วยปรับนะคะระบบภายในของเราทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ทำให้เรานะคะมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นแล้วก็นะคะคนที่มีไขมันหรือเป็นคอเลสเตอรอลสูงอย่างเงี้ยนะคะชาพระจันทร์ยิ้มเขามีคุณสมบัตินะคะช่วยขจัดไขมันส่วนเกินนะคะที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราได้ด้วยค่ะดังนั้นแล้วนะคะก็อยากจะบอกทุกๆคนเลยแล้วก็ชานะคะดื่มง่ายมากรสชาตินะคะเหมือนชาเขียวเลยนะคะดื่มง่ายหอมนะคะแล้วก็จิบได้ทั้งวันเลยค่ะ อยากจะแนะนำนะคะให้ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มค่ะเราจะได้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะคะแล้วก็จะมีความสุขมากๆด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ